ความธรรมชาติหนึ่ง ข้างในคือแบบต้นไม้เยอะไปหมด อีกอันนึง อันนี้ก็เป็นราสเบอร์รี่เหมือนกัน ก็คือแม่สั่งมา เป็นอะไรนะ ราสเบอร์รี่โซดา อร่อยอ่ะ อร่อยทุกคน คือช็อกโกแลตมีความแบบ เข้มข้นอ่ะ
Baby, I be pulling up, I'm pulling up. I don't really wanna fuck, just want your love.
Cafe hopping จ้า วันนี้นะคะ Vlog with me จะพาทุกคนไปอีกหนึ่งคาเฟ่ค่ะ ที่เป็นคาเฟ่ในตัวเมืองแต่ว่าแต่งร้านได้แบบว่า กลมกลืนกับธรรมชาติมาก จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่คาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชื่อว่าร้าน Sweet Sentence นะคะ แบบทุกคนธรรมชาติมากอ่ะจะดูให้ความธรรมชาติหนึ่ง ข้างในคือแบบต้นไม้เยอะไปหมด เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในร้านจะมีเมนูอะไรน่ากินบ้าง ตามมาเลยค่ะ มาทุกคน นี่เราสั่งน้ำมาแล้วนะคะ
น้ำ
เป็นอะไรนะ ลาเต้ราสเบอร์รี่ something ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ ร้านนี้เขามีราสเบอร์รี่นะ
ชื่ออะไร
มีความแบบ อมเปรี้ยวหน่อยๆค่ะ แล้วก็อันนี้นุ่นสั่งหวานน้อย หวานน้อยที่นี่คือหวานน้อยจริงๆนะ ซึ่งมันดี นั่งค่ะ อีกอันนึง อันนี้ก็เป็นราสเบอร์รี่เหมือนกัน ก็คือแม่สั่งมา เป็นอะไรนะ ราสเบอร์รี่โซดา ไม่รู้ว่ามันหอมกลิ่นราสเบอร์รี่อะค่ะ แล้วก็มีความซ่าๆของโซดา มาขนม นี่ ทาดา เป็น คลาสสิกเอแคร์นะคะ ชิมกัน โอ้ โอ้ยข้างในจะมีครีมเอแคร์อย่างนี้ทุกคน เนี่ยข้างนอกก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลย อร่อยอ่ะ อร่อยทุกคน คือช็อกโกแลตมีความแบบ เข้มข้นอ่ะ แล้วครีมคือหวานน้อย แต่ว่าแบบเย็นๆอร่อยอ่ะ มาอีกอันหนึ่งที่เราสั่งมา อันนี้เป็นพานาคอตต้านะคะ เดี๋ยวจะ ตัวซอสจะมีความแบบอมเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็ตัวพานาคอตต้าก็คือดึงๆ ไม่ได้มีรสชาติหวานออกมา ร้านก็คือหาไม่ยากเลย อยู่ตรง เส้นหลังเซ็นทรัลค่ะ เซ็นทรัลลำปางเนาะ จะมีประตูหน้ากับประตูหลัง อันนี้ก็คือร้านอยู่ตรงประตูหลังเซ็นทรัลนะคะ เยื้องๆกับประตูเซ็นทรัลเลยหาง่าย แล้วก็มีความกว้างทุกคน ค่อร่อย ว่างๆก็มาก็ได้นะคะ ร้านเขาเพิ่งเปิดให้เข้ามานั่งในร้านได้ วันที่นุ่นถ่ายวันนี้เขาเปิดได้วันที่3 แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาก็สั่ง Delivery ได้เลยนะคะ Grab Line Man นะ เขาจะมีความแบบธรรมชาติ มันก็จะได้รูปแบบธรรมชาติแบบ เนี่ยดูข้างหลังก็คือ เขียวขจีไปหมด ซึ่งร้านอยู่ในเมือง วันเนี่ยค่ะวันนี้แดดไม่จ้ามากนั่งข้างนอกก็คือสบายมากชิลไม่ร้อนนะคะ